จริงๆก็ขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายในสองวันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีเลยวันนั้นอ่ะ ก็ขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้ามาที่นี้เสียสละ ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลย ยุบพรรค เอาไปไปพรรคใหม่ได้เอ้าไม่ไม่เข้าใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปแล้วอย่างโน้นอย่างนี้ บอก สองวันรู้เรื่อง จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยากไร้จะไปต่อในยี่สิบล้าน จริงๆเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเรายุบพรรคเยอะแยะนะแต่ไม่เป็นข่าว เพราะว่าคุณไม่ได้ทำตามกติกาของ กฎหมายพรรคการเมือง มันสามารถที่ทำให้กกตเสนอมา หรือบางทียุบพรรคตัวเองยังมีเลยนะ ยุบพรรคตัวเองอ่ะที่มันนั้นมีปัญหาที่ยุบพรรคตัวเองไปเข้าพรรคได้เหรออะไรนะ มันมีวิธีเขาเขียนให้ได้เขาบอกว่า พรรคเขาไม่สามารถบริหารได้ ต้องยุบ ยุบปั๊บกูอยู่พรรคเลยโอ้ยุบโดยชอบด้วย ไอ้นี่ก็คือวิธีการที่ว่าใครอ่านกฎหมายรู้ใครดูกฎหมายเป็น รู้ช่องแต่เขาก็เสี่ยงนะ เขาทำไปก็ถูกร้องเนี่ย แต่ศาลบอกว่าไม่ทำไม่ได้จบ แต่เขาขอทำเพื่อไม่มีอะไรนะ ทำได้ไม่ใช่แล้วเนี่ย ถ้าจะมีปัญหาอยู่อยู่อยู่พรรคคุณไปจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเขาไม่ออกให้คุณไปรับเงิน คุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยโดยถูกต้อง ทำได้ เดี๋ยวกรณีตัวอย่าง เขาบอกอ้าวผมใช้บัญชีเดิมเขามาตรวจสอบบัญชีเดิมของพรรคผิดดาขาวจริงหรือเปล่าแล้วคุณกำลังเปิดบัญชีใหม่ จริงๆก็ขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายในสองวันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีเลยวันนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเงินไม่มีนะ ก็ขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้ามาที่นี้เสร็จแล้ว ใช่ไหม สมาชิกเก่า กำลังเข้าไปจดทะเบียนเข้าไปลูกสมาชิก ตามไปด้วยเห็นไหม ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลย พรรคที่จดทะเบียนอยู่ในตอนนี้ในทะเบียนพรรคการเมืองของกกตเนี่ย มีมากกว่านี้นะครับ ที่มีทั้งที่มีสสและไม่มีสสแต่กำลังดำเนินกิจการอยู่ รอขายหัว ไอ้อย่างไปแต่แค่ข้างนี้เลยมันไม่สตาย เพราะจะร่วมอุดมการณ์เดียวกับเขาเมื่อเขาต้องการเอาของเราไปทำ จากหัวหน้าพรรคดีๆคุณบังเกิดแล้วคุณตอบปาก ทำได้ แต่ทำไปแล้วเนี่ยเห็นเห็นอยู่ นี่เดียว ใช่ไหมบริสุทธิ์โปร่งใสเป็นธรรม ใช่ไหม ผมมาถ่ายหลักสูตรของคณะกรรมการเลือกตั้งแล้ว หลักสูตรคณะกรรมการอยู่ในการเลือกตั้งกับสูตร ทำให้ผมรู้อะไรเยอะผมเข้าไปเรียนกับพวกพรรคการเมืองเยอะ มันก็เลยมีพรรคพวกเป็นนักการเมืองเยอะ ฟังเรื่องนั้นฟังเรื่องนี้เรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง ทำให้ได้ความรู้ ทำให้ผมว่ามาปรับใช้ในการทำงานได้บางอย่าง แล้วบางอย่างผมสงสัยผมไม่โทรถามเฮ้ยไอ้เรื่องเราจะไปทำอะไรโอ้เขาทำกันตั้งนานแล้ว ใช่ไหมผมก็เลย มันไม่ปรากฏเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องถ้ามันไม่ปรากฏก็เป็นเรื่องพอเป็นเรื่องก็โวยวายคือทุกวันนี้มันก็ก็ก็แล้วแต่มุมมอง คนเชียร์เชียร์สุดใจขาดนี่ไม่ฟังคนอื่นอะไร ฟังสั้นๆพอแล้วรู้ว่าไม่ควรยุบ แต่ยุบเพราะอะไรไม่รู้ไม่สนใจ ยุบปั๊บ เอาไปเปิดพรรคใหม่ได้เอ้าไม่ไม่เข้าใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้ สองวันนี้ จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยกไหลไปต่อเงินยี่สิบล้าน